สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้แบงค์จะมานะครับผมมาเล่นแวนการ์ดแอเรียนะครับผมนี่วันนี้ก็จะมาเล่น clan Dimension Police นั่นเองนะฮะนี่ เก็บ2ใบนะฮะ นี่แล้วก็จั่วปุ๊บปุ๊บก็สับ deck นะ ผมได้เริ่มก่อนนะครับดูจากมุมข้างๆนะครับ โอเค เข้า turn draw นะครับ ride นะฮะ แล้วก็ ride เกตหนึ่ง แล้วก็จั่วหนึ่งจากตัวเริ่มนะฮะจะ turn แล้วก็สับมือหน่อยถึง turn คู่แข่งครับ ไอตัวนี้เปิด7หา อะไรนะหากูวินมั้งใช่ป่าวะ ใช่แล้วก็ไม่เจอ แล้วก็สับกอง เขาตีละเราไม่กาดแล้วกัน เดี๋ยวไม่เช็ค ปุ๊บ โอเคเขาจบ turn เข้า turn draw นะ ride แล้วกันเฮ้ย ride ผิด ride ผิด ต้อง ride ไปนี่ปึ๊บตรงนี้ขึ้นมือก่อน ride ผิด ride ผิด นะฮะ เอาไงดี ขอโทษเขาก่อนแล้วกัน ตีเลยตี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  นะผมเขาไม่การนะฮะเช็คเอ้ยชาลีบานอีกแล้ว โอเคผ่านละ เขา turn เขาแล้วเขาจะจำไรกับเราหรือเปล่านะฮะ จะได้อะไรนะ เขาเล่นเบอร์แมนนะครับผม นี่เล่นเบอร์แมนแล้วไง หากระเลดปะ แล้วเขาตีเลย เขาตีแล้ว ไม่กาดแล้วกัน ไรบอร์ดตีไม่เข้า เขา turn นะฮะ stand door ride แกลบแล้วกันใช้ฟอร์ทูนะนี่โคไป ถ้าใครไม่รู้นะครับฟอร์ทูเนี่ยทอแปะแล้วจะบวกขี1นะฮะแทนที่จะบวก10,000นะครับผม แต่ว่าห้ามวางที่เดิมซ้ำนะครับวางที่เดิมซ้ำได้แต่ว่ามันจะติดครั้งเดียว skill ของแกลบนะครับสามารถ turn ละครั้งนะสามารถ counter blast ผู้บวกตัวเองให้1ขีได้นะเก่งมาก ไม่เก่งหรอก แล้วก็ skill แกลบนะครับต่อ critical ที่มีอยู่นะครับผม ถ้ามี2คีจะบวก rear guard แถวหน้าเนี่ย 5,000 ถ้ามี3คีจะบวก rear guard แถวหน้า 10,000 นะตอนนี้ผมตีได้ vanguard นะครับ 31,000 เขาปล่อยแล้วกูต้อง3คีปล่อยเลยเหรอปุ๊บเช็ค อ้าวบอร์ดทั้งนั้นอ่ะ เอือกเอเซลแล้ว เอือก ละเอียดเลย เลียตี 36,000เนี่ย กาดไปจ้ากาดเปล่า กาดได้ชิว 30,000 นะฮะ skill นะครับเมื่อถูก boost นะครับ soul blast นะครับลุก ตีที28 ลืมบอกนะ skill ตัวข้างหลังอะเมื่อ boost อะ vanguard จะได้พลังเพิ่ม 10,000 ต่อไอ้นี่ gift ที่อยู่ในสนามนะฮะ อาจจะเพิ่มละ อันนี้เป็น heal มี skill นะครับ ถ้าป้องกันเนี่ย ถ้าเราอยู่เกรด2แล้วก็คู่แข่งมีเกรด3เนี่ย จะมี skill ต่างๆนะเขาเมื่อกี้เขาใช้บวก power 10,000 ให้ vanguard นะ แล้วถ้ายังมี heal ทำไมไม่ลบคีย์ van งง ช่างเถอะ อ่ะเขาได้เป็นกุ๊กวินละ Accel 2 Accel 2 นี่คือช่องนั้นจะได้แค่ 5,000 นะครับ แต่จะได้จั่วการ์ดแทนเมื่อแปะ Accel นะฮะ นี่เอาไงต่อ โอ้โหเดยวนี้ wave เยอะซะด้วย แต่ดีนะเราได้เริ่มก่อนไม่งั้นละเอียดแน่เลย ปุ๊บปุ๊บทำไมอะ ก็เปล่า ปึ๊บอ้าวเข้าบ้านนี่หว่า ชิบชิบชิบ skill เกรด2นะครับ counter blast 1 call มือ1แล้วจั่วนะฮะ call เกรด2หรือต่ำกว่าแล้วจั่ว แล้วไอ้นั่นอะ ไอเกรด2เอเซลมันบอกว่าเมื่อลง call มือ1อะเขาก็ลงกระต่ายแล้วก็กระต่าย soul blast จั่ว โอ้ยเขาจั่วกระจายเลยแฮะ ไงต่อครับว่าไง โอ้ยของนะเอ้ย อ๋อได้ปนเอเซลเนาะ จริงๆอันนี้ boost แล้ว boost ถ้า van มันเอเซลจะมี skill นะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเขาตีเลียให้ก็ได้ให้ไปให้เลยไหม การดีกว่า เอาไปรักรักรักไอ้ตัวนี้เก่ง อ่ะเฮ้ย เอาตีอีกอ่ะให้ก็ได้อ่ะเอาไปเถอะ ลืมบอกนะครับกุ๊กวินอ่ะถ้า rear guard ลงมาจากความสามารถการ์ดเนี่ยมันจะบวกให้ 5,000 ด้วยเก่งมาก เป็นตีนะ skill counter blast 1นะครับเปิด5 call unit ไม่เกิน2ใบของช่อง rear guard นะ แล้วก็ van บวกอีก 5,000 นะ van ให้อีก 5,000 โอ้ย โอ้โหการ์ดได้ไหม โอ้ยคิดเอาไงดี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  คือถ้าปล่อยได้ทีกับตอนนี้สบายละ ไม่การ์ดแล้วกัน อย่าได้บอทอย่าได้โม้พออุ้ยโอ้โห ข้างไหนจ้า โอ้โห double trig อีกสวยละโอ้โหว่าจะปล่อยสบายทำไมสบายสบายให้หน่อยโห เจ็บแทนซะเอ้ยซะนี่ได้คีอ่ะได้คีมาหน่อยดิ ว่าไงว่าไงตีมาซี่26เอา ปล่อยแล้วกันเอือก เอาโห งานยากไหมเนี่ย มารอเข้าตีต่อ เท่าไหร่อะ27ป่ะ27โอเคงั้นเอา 15,000 พออ่ะ38ปึ๊บ เรากาดไว้ไปว่าเขาเห็นป่าวะ เอาเงียบกริบเฮ้ย เฮ้ยอะไรงง ว่าจะไปห้องน้ำเปล่า อะไรอะก็กาไปแล้วอะ ตีต่ออีกโอเค การ์ด เขาจบเธอแล้วนะเราได้เล่นมั้งละ โดโอ้โห จั่วเขียวโอ้เครียด เอาไงดีนะ คอหาสามก่อนนั่น อยากเผื่อจั่วนั้นติด โอ้ไม่เจอวู้เซ็ง อ่ะคอกิ้วคบัสโซบาส ตัวมันบวกหมื่นจั่วหนึ่งแล้วก็ถ้าแวนเป็นเกลอฟเนี่ย แวนได้บวกคี โอเคตอนนี้แวน3คีแล้ว ตอนนี้แถวหน้าบวก15,000ละเอาอีกสักคีแล้วกันสกิลแวน คาร์บัสหนึ่งตัวเองบวกคี ทีนี้มี4คีแถวหน้าบวกเอ้ยเรียกแถวหน้าบวก15,000แล้วก็เรียกแถวหน้าบวกตัวละคีเก่งปะล่ะ อุ้ยหลายเด้ง เอาเลยไหม โอ้โหตีแรงเหลือเกิน เอาเลยแล้วกันเอาแวนเปิดนี่แหละ แรงดี ตี30 31 4คีโอ้ย น่าจะมี PG นะ เขาใส่แค่คีชิวสมุนวะเขาใส่แค่คีชิวสมุนจริงด้วย2ได้4 2ต่อ3 1ใช่2ได้เช็ค1โอ้ยได้บอร์ดเอาไป เอาเบาเปิดก่อนแล้วกันเอาโอ้ยนี่อันนี้แหละเอาอันนี้แหลกว่ะ ไม่เอาไม่กดเพราะพลังไม่ถึง38เอาได้คิวเฉยเลยเฮ้ย ตี 43,000เอา skill นะครับสามารถเปิด5เพื่อเอาการ์ดไม่เกิน2ใบมาการ์ดได้ อีกยังไม่พอยังไม่พอ ขาดอีกอ่ะพอละ อ่ะพอละโอเค เฮ้ยจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันตอนมัน boost อะมันถือว่าพลังเป็น30,000อยู่หรือเปล่าลืม
อ่ะต่อนะฮะ เมื่อกี้หลุดไปนิดนึง เข้า turn เข้าแล้วนะเมื่อกี้ อ่ะขอจึ๊บจึ๊บ อ่ะเข้าบัตรเอ๊ะทำอะไรวะ นับต่อไปสิ อ่ะ เอาจัวเฮ้ยจัวจากอะไรวะ ฮะจั่วจากอะไร โจ โจจากอะไรอะงง อ๋อ อ๋อโจใจตัวข้างๆอ๋อลืมไปตัวข้างๆมาเข้าบ้านคอมมือหนึ่งจั่วลืม โอเคโอเค มันบวก5,000แล้วฮะ อ่ะวางครับแล้ว ปึ๊บ อ๋อ skill นี่วันเดอร์เซลบวก5วันเดอร์เซลลงจาก skill บวก5,000ฆาตกรรมแล้วเฮ้ย นะตีข้างให้ก็ได้ แมวละ เอาเฮ้ยเอาตีแล้วโอ้ซัดข้างมาเลยอ่ะให้เอาไป มันเปิด เอ้ย skill นะครับเปิด5ขอ ลงช่อง rear guard ไม่เกิน2ใบ จริงๆน่าจะเหลือไว้สักเซนนะน่าจะให้เอเซลตีเอเซลมันตีแรงกว่า เท่ากันแหละดูเอ้ย อ้าวได้กระต่ายด้วยเฮ้ย เอาไงดีพี่ ทำไงดี บาส เข้าไงแดมนะโล3,000จุบเอ้ยไม่บวกด้วยวะไม่จวนด้วยวะโอเคอ่ะ2ได้เช็คมา28ต่อ17,000 one two โอ้โหได้ครีมแล้ว ตัวไหนแบกคีจ้า ตัวไหนดีตัวไหนดีเดี๋ยวดีตัวไหนดีตัวไหนดี มาแล้วอุ๊บโอ้โห30ฮะ43แป๊บนะดูบนมือก่อน28 38 43โอ้โหเท่ากันเลยโอ้ย โอ้ยเอาไงดีเนี่ย ตายดีกว่า เฮ้ย final heal โอ้ยเกือบตาย มาอึ้งเลยอึ้งเลย เท่าไหร่อะ อ่ะน่าจะพอละ ไอ้นั่นตีเอเซลตีไม่เข้าโอเคเข้าโซ่ skill ตัวขวานมั้งบวกพลังอะจำไม่ได้ละ ไม่เห็นคนใส่กันโอ้โหโจฮิวแล้ว ขอดีไหมขอไปฝั่งนู้นแล้วกัน กิ้วเปิด5 3ไม่เจออีกแน่เลย เฮ้ย ไม่เจออีกแล้ว เซ็งนะครับ นะคอไป คอบาสแวนบุคิแถวหน้าบวกหมื่นรีกาแถวหน้าบวก15,000ไอตัวหลังบวกตัวละไอตัวหลังบวก5,000มา ตีเลยตีเลยตีเลย เอานี่ตีก่อนดีกว่า ยังไงก็5เดี๋ยวมันนี่ จิ้วบวกแวน10,000มันบูทอะไรก็ได้นะฮะแต่ว่าจะแจกแค่แวนมา10,000ตามกิฟ เฮ้ย นะพอแล้ว อ้าวแวนตี41,000สี่3คิ การประจ้า ดูจากทรงเด็กเขาไม่มีพีจีธรรมดาเราต้องหล่อยให้หมดมือให้ได้ เราจะรอดไหมเนี่ยตาหน้าเนี่ย skill นะเปิด5เพื่อเอามากาดมา เอาฮิวเลยเหรอ โอเคเท่าไหร่ เป็น42,000 42,000ยังเข้าอยู่นะได้เดียว ฮะ อ๋อนี่ชิวบวก10,000โอเค เช็คแล้วนะเช็ค one two โอเคโอ้ยได้บอร์ด อ่ะ เลียตี ปึ๊บ skill soul blast ถ้า van power เป็น30,000เลยมากกว่า บวก10,000บวกคิ482คิ กาปะจ๊ะ มือแค่นั้นจะรอดปะวะ อาจจะรอดก็ได้นะ กาเปล่าโอเคชนะแล้วครับเย้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเอ้ยฝาก กดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ไว้มาเล่นด้วยกันใหม่นะครับผม